อืม
แต่เชือกเราจะเปลี่ยนเป็นเชือกปอนะครับ
ผมยังไม่เคยเฮ็ดเลย
ค่ะ อืม
รู้จักเชือกที่พันกระสอบใช่ไหมครับ
ค่ะ
เวลาโดนน้ำแล้วเป็นไงครับพี่
ค่ะมันจะแน่นค่ะมันจะอ่ะ
ใช่ไหม
สัมภาษณ์ก่อน
ค่ะ
เคย
สัมผัสเคยยัง
เคย
สัมภาษณ์เนี่ยเคยมาหรือยังยังไงแบบไหน
อันนี้
ยังครับยังไม่ได้
เรียนกี่วันแล้วคะเนี่ยที่
เพิ่งเรียนเลยครับ
เพิ่งเรียนอ๋อ
ครับ
ลองใหม่เลยค่ะลองใหม่
แต่ว่าเป็นศิษย์สำนักนานแล้ว
ครับ
อ๋อค่ะ
แต่เพิ่งได้มาทำครับวันนี้ครับเพิ่งได้มา
อืม
เรียนครับ
อืม
เอาหมูกระทะล่อให้มา
อืม
<laughs>
นี่นะครับนี่นะครับถักใหม่ๆเลยนะครับ
ค่ะ
มั่นใจไหม มั่นใจไหม
ก็ต้องมั่นใจครับ
อืม
ก็จะบอกไว้ก่อนนะครับที่แจ้งไว้เมื่อกี้ถ้าไม่ผ่านคือไม่ผ่านเลยนะครับก็ต้องทำจนกว่าจะผ่านถึงจะ
ค่ะ
ครับ
เป็นที่ยอมรับได้นะครับ
ถึงจะเรียนต่อไปได้
ค่ะ
ในการเรียนต่อไปได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานแห่งกรรมฐานคือการเรียกสตินะครับ
ถ้า ค่ะ
เดี๋ยวให้เขาถือนี้ไปก่อน
กร กรณีที่ไม่ผ่านนี่ก็คือว่าเราต้อง
สอบผ่านไปเรื่อยๆจนกว่าจะผ่านบางคนก็ท้อถอยไปบางที2รอบ3รอบก็ไม่
อ๋อค่ะ
นะ
อ๋อคุณเจน
แต่ว่าพี่เธอเส้นเดียวยังเหนียวขนาดนี้แล้ว
ครับ
อืม
เนี่ยเอาพี่ดูนะ
เหนียวจริงๆ <laughs> ครับเหนียวจริงๆฮะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยที่มายืนยันผมกำลัง
อืม
หาเรื่องคนมายืนยันอยู่เหมือนกัน
ครับ
อืม อืม
แต่บอกเลยนะครับเป็นรายการแรกเลยนะครับในประเทศไทยนะครับ
ครับ
โอ
ที่มา
ผม
้สาธุค่ะขอบคุณมากๆค่ะอาจารย์ที่ให้ความอนุเคราะห์แก่ทางทีมงานพรพารวยค่ะ
พิสูจน์นะครับ ครับ เพราะว่าตัวผมไม่รู้ไม่เห็นเป็นไรนะครับ
อืม
ทำตามหน้าที่ของ
อืม
ตามรีตามคลองที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนมานะครับ
ค่ะ
ไอ้เรื่องชื่อเสียงไม่ต้องการอยู่แล้วครับไม่มีใครเป็นคนรู้จักอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่รู้จักหรอกครับเพราะ ไม่น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเนาะ
ค่ะ
เอานะครับตอนนี้เดี๋ยวจะให้น้องหันหลังให้ดูเลยนะครับว่า
ค่ะ
เรามัดกันแบบไหนครับ
ครับ
นี่ดูนะ ดูนะครับนี่นะครับ
ค่ะ
นะ
ถ่ายภาพนิ่งนะเดี๋ยวพี่จะถ่ายวิดีโอ
คือก็
มาถ่ายใกล้ๆเลยก็ได้
ไม่ใช่มันมีไม่ได้เราไม่ได้ กำหนดระยะเวลานะครับ
ค่ะ
ก็คือสามารถจะนาน ก็ นานแค่ไหนแล้วแต่ผู้มาทดสอบอันนี้เราแค่ทดลองเฉยๆนะครับว่าคุณจะผ่านไหมแต่ถ้าเรียนไปเรื่อยๆมันต้องผ่านขั้นตอนที่เราได้วางไว้นะครับต้องครบทุกคนนะครับก็ยืนยันนะครับเป็นสถานที่แรกนะครับในภาคอีสานนะครับที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เปิดตัวให้ทดลองทดสอบให้ดูนะครับ เพราะตามนี้ตามคลองสายธรรมอุตโมบารมีนะครับ นี่นะครับ นี่เด้อนี่เด้อ
ค่ะ อืม
นี่เด้อครับนี่
ค่ะอืม
อ่ะ ทดสอบลองดูครับเดี๋ยวผมจะมัดต่ออีก
อืม
ทดสอบ
คือดูว่ามันแน่นไหม
มันแน่นไหม
อ๋อครับครับนึกว่าให้ผมดึง
อ่า
เอาเขาลองดูว่ามันแน่นไหมนี่
มันเดี๋ยวเจ็บแขน
เอาให้เขาขอเห็นภาพนิดนึง
ครับครับครับ
อืมอืม
อ่ะ
ไม่เห็น
ครับอ่ะ
อืม
โอ้แน่นจริงๆฮะแน่นจริงๆมัดอย่างนี้ไม่มีหลุดครับ
อืม อืมค่ะ โอเคค่ะ
เห็นไหมครับ
แน่นครับแน่นครับ
แน่นแน่นอ้าวช่วยหัวเหม่ง
อ่ะหันมา
ครับ
พิสูจน์
ช่วยหัวเหม่งพิสูจน์แล้วฮะ
พิสูจน์แล้ว อ่า อ่า อ่ะใช่หัวเหม่งครับเธอมา
ดูใกล้ๆเลย
เดินไกลเลยด้วย
ดูใกล้ๆเลย
เออ
ก็คือทำนี่ก็คือ เขาจะสามารถออกได้ไหมใช่ไหมอาจารย์
ก็เขาจะสามารถแก้ปัญหาชีวิตได้ไหม
แก้ปัญหาชีวิตได้อ๋อครับครับครับ
อืม
บางคนเนี่ยเจอชีวิตที่หนักหน่วงเจอจากภาวะต่างๆทั้งเศรษฐกิจทั้งอะไร
ครับ
อืม
แต่เขาจะมีชีวิตอยู่ได้ไหมนั่นคือหลัก
โอ้เครื่องพี่ถ่ายไม่ได้แล้ว
ธรรมกุศโลบายนะครับ
ครับ
ในหลักธรรมคำสอนนะครับ
ถ่ายวิดีโอ
อืม
แล้วก็ดูนะครับ
ก็ได้แต่พี่ถ่าย
เดี๋ยวนะกล้องผมมานี่มา
ภาพนิ่งเพราะว่าเครื่องพี่ถ่ายไม่ได้
อ่ะ
กล้องตัวนั้นมานี่มาตรงนี้มา
อืม
แต่ขออนุญาตนะครับไม่เปิดเผยคาถานะครับเพราะว่าเรา ต้องสงวนไว้นะครับเราไม่สามารถ
ค่ะ ค่ะเข้าใจค่ะอาจารย์ค่ะ
เผยแพร่ได้นะครับ
ต้องมาเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ใช่ครับ
อืม
ยังไม่ได้เป็น
อืม
หรือต้องให้น้องช่วย
อืม
นี่นะครับดูนะครับดูนะครับ
ค่ะ
แต่ผมว่าดูแล้วเนี่ย ขนาดคนไทยทำก็ยังอยากจะทดลองเลยเนาะ
ค่ะ
ว่าจะผ่านไหม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
วิดีโอ
เพราะเรื่องของความเชื่อความศรัทธาก็คือหลักในแนวคิดในทางพระพุทธศาสนานะครับ
ค่ะ
แต่เน้นย้ำนะครับทางสำนัก ประหลอดกายสิทธิ์นะครับหอธรรมโลกุตระและสายธรรมอุตโมบารมีนะครับไม่คิดว่าจะอวดโอ้อะไรเลยแต่ว่าให้ความรู้
ครับ
นะครับ อย่างถูกต้องถูกวิธีและไม่หมิ่นประมาทผู้ใดนะครับไม่เคยท้าทายคนใดครับเพราะว่าเราถูกสอนมาให้ถ่อมเนื้อถ่อมตนนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้อวดโอ้นะครับคือเราทำตาม
ครับ
สิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์จารีตประเพณีอีสานเดิมท่านทำมานะครับเพราะว่าการที่จะเป็นครูธรรมเนี่ยต้องรอบรู้นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสิ่งต่างๆเนาะ
อืม
คือก็
อืมไม่ใช่ทำ
ใช้สติ นะ
อืม
จะออกได้ไหมเนี่ย
อืม
ถ้าไม่ออกก็คือไม่ออก
ครับ
ค่ะ
นะ
ตามลักษณะนี้ถ้าแบบเราไม่
ถ้า
มีครูบาอาจารย์นี่ก็คือว่ายังไงก็ออกไม่ได้
ตาม
ไม่ได้
พูดถึง
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
<laughs> ถ้าเราเป็นคนธรรมดาที่ว่าไม่ได้
ยังมี
เรียนมา
อีกหลายอย่างนะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ค่อยๆทีละหน่อยเนาะ
อืม
ค่ะ
แต่ตอนนี้เป็นรายการแรกนะครับที่ได้เผยแพร่นะครับ
สาธุ
ครับ
สาธุ
ในประเทศไทยหรือว่าในโลกก็ได้แหละ
อ่ะ ศิษย์น้องจำไว้
ครับ
ว่าตัดบ่ถ่ายให้ได้นะ
ฮะ
แต่ห้อง
อืม
นี่ครับนี่นะครับเด้อ
อืม
นี่นะครับเด้อ
ค่ะ
ผูกไว้พร้อม
อืม
ยักไว้พร้อม
แล้วมันมีปุ่มที่จะออกตั้งแต่
เนาะอืม
ยักไว้แล้ว
เอาละคราวนี้ก็
อืม
จับเวลา
ตั้งสมาธิครับจับเวลา
อืม ค่ะ
19.56
จดนะพี่นะ
เอานะ
อืม
อ๋อเมืองว่า
พี่เช็คได้เลยครับทดสอบได้เช็คได้นะ
อ๋อ
จะต้อง ได้รับการทดสอบให้ถูกต้องและรับคาถาให้ถูกต้อง
ค่ะ
อนุญาต
อ๋อค่ะจ้ะ
ถ้าไม่รับคาถาไม่ถูกต้องวิชาเนี้ยมันจะลื่นเข้าตัวนะฮะ
อ๋อใช่ไหมคะอาจารย์
คือ
คาถาปลาไหลเผือก
แต่หาในเน็ตไม่มีหรอกวิชาที่ใช้เนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเราจะทำให้ตัวเองลื่น
ค่ะ อืม
มันจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ทางจิตแต่ว่าถ้าสูงๆถ้ามาเรียนจริงๆจะสอนเข้าไปเชิงลึกว่าเราทำไมเราถึงเห็นว่ามันหลุด
อืมค่ะ
ได้เพราะอะไรมันด้วยเหตุผลมันมีเหตุผลนะ
อืม ค่ะ
มันมีเหตุผลนะ
อืม
มันมีเหตุผลในตัว
สามารถขยับออกได้นะครับก็คือว่าทำให้ตัวเองลื่นนะ
ค่ะ
มันจะลื่น
อืม
memory เต็ม
แต่เชือกไม่มี
วางเดินกันพี่น้อง
แต่ปกติแล้วครับเราจะทดสอบในป่าช้านะครับที่มีความเงียบสงัดนะครับที่ค่อยใช้เรียกสติได้นะครับ
อืม
ก็ จากรายการนี้เราก็เปิดเผยให้ดูนะเป็นรายการแรกนะครับ
ค่ะ ค่ะสา
ปกติแล้วเราจะมัดกับต้นไม้นะครับกับหลักที่มีความหนาแน่นนะครับ
ค่ะ
ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะเพราะว่าอันนี้ครั้งแรกให้เห็น
ใช่ครับ ใช่
ค่ะ
แต่ว่าเราจะทดสอบกันอย่างนี้
อืม
ทุกคนทำได้ครับ
ค่ะ
ถ้าทำถูกตามฮีตตามคองเฮ็ดได้หมดทุกคน
ถ้าจิตนิ่งแล้วก็ถอดได้เหมือนกันที่เรามีปัญหานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเกิดมามีปัญหาต้องคอยแก้ต้องคอยอะไรเราแก้จากปัญหาก็คือหลักคำสอนนะครับในชีวิตให้เราแก้ปัญหาในชีวิตได้นะครับนะ ขยับได้เดี๋ยวนะ บางท่านบางคนเห็นมันนี้อ๋อเชือกบางคนผู้ชมอยู่นี่เห็นว่าเชือกอันนี้ เป่าแล้วหลุดเลยไม่ใช่นะครับ
อืม
ย่ำท่องให้ได้ใจเดียวแต่ว่าจบ
ใจเดียว
สองวรรคให้มันวรรคละใจ
อืม
จิตไม่อยู่ตรง เนื้อหนังแบบนี้เราก็ค่อยๆขยับจบหนึ่งเข้าขยับ
ก็ จะให้เป็นวิทยาทานนะครับคาถาอาคมต่างๆนี่ก็คือการที่ทำให้ท่องเนี่ยสวดให้เราเนี่ย ให้เกิดสมาธิให้เราเกิดปัญญานะครับ ให้รู้จักการแก้ปัญหานะครับ ปกติแล้วนี่ จะไปนั่งอยู่ในป่าช้ามัดกันหลัก นะครับต้นไม้ใหญ่นะครับ
ค่ะ
เพื่อไม่ให้ออกจากหลุดจากพันธนาการได้
ไหนตอนนี้ตอนนี้
นะครับ เดี๋ยวถ้าวันทดสอบจริงนี่รายการจะมาทำอีกรอบไหมนั่นแหละ
มาค่ะ
เพราะว่าจะมีการลงน้ำเลย
ค่ะอ๋อ
นะครับจะมีการให้ไปแก้ในน้ำเลยนะครับพี่นะครับ
ค่ะ
มันจะมีเยอะมันมีระดับ
ครับผม
มันหลายขั้นตอนนะ
สอน
ค่ะ
ครับ
แบบ ระดับที่เป็น ผู้ดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเงี้ยเรามีถึงสอนแบบ
อืม
เยอะนะสะเดาะกุญแจมือก็มี
ค่ะ
แต่ว่าคนทั่วไปจะไม่ได้เรียน
อืม อยากจะมาขอ เก็บข้อมูลไว้แบบ ให้คนได้รู้จักอะค่ะอาจารย์ค่ะเนาะ
ได้เลยครับถ้าเกิดทุกรายการก็ต้องติดต่อผมก่อนนะ
ทุก ใช่ใช่ค่ะอาจารย์
ติดต่อมาที่นี่คนเดียวเลย
ค่ะใช่
ใช่ครับ
จะมาตามทีละช็อตทีละช็อตอะไรเงี้ย
นอกจากว่าเราจะมีอนุญาตหรือเปล่าตอนต้องดูเวลาเราด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเราก็มีภารกิจมีหน้าที่ต้องดูแล
ค่ะค่ะ จ้ะ
มันเดี๋ยวเวลามีงาน
นะครับ
ค่ะอาจารย์
ที่เราจะต้องมีทดสอบนะเราจะมีเป็นรอบเป็นรอบอยู่
ค่ะ
ใช่
แล้วก็ข้าก็จะแจ้งไปถ้าอยากมาก็มาดู
ค่ะสาธุค่ะอาจารย์สาธุค่ะ
เพราะว่าสำหรับท่านที่สนใจนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ในอนาคตนะครับเราจะมีการสอนอักขระเลขยันต์นะครับ
อืม
ในคลองอีสานนะครับ
ทุกวันนี้ก็สอน
ทุกวันนี้ก็สอนแต่ว่าเรายังไม่ได้ แบบว่าอะไรอ่ะเปิด อย่างเป็นทางการเท่าไหร่ นะครับ สามารถขยับได้หมดเลย แต่ยืนยันแล้วนะครับมียืนยันแล้วเนาะว่ามันแน่นจริง
ครับแน่นจริงครับแน่นจริงครับ ยืนยันครับผม
เนี่ยสัมภาษณ์น้องที่เพิ่งมาก็ได้พี่แผนกล้องไปถามเลยเราเพิ่งมาเหมือนกัน
ฮะ ยืนยืนยันด้วยช่วยหัวเหม่งนะ
ค่ะ
เราเพิ่งมาเหมือนกัน
ช่วยหัวเหม่งยืนยันครับ
แบบเต็มช่วยพี่ถ่ายหน่อยแบบที่เต็ม ได้แล้ว
อันนี้เราไม่จำกัดเวลานะครับอยู่ที่สมาธิของท่านนะครับ
ครับ
เร็วสุดเท่าไหร่2 นาทีใช่ไหม
โอ
ที่เร็วสุด
้
ใช่2 นาที
2 นาที
แล้วเด็กด้วยนะ
เด็กด้วย
อืม
จ้ะ
เด็กด้วยนะครับ
อืม
เรามีวิดีโอหลักฐานพร้อม
โอ้ยแน่นด้วยนะอาจารย์นะ
ไอตัวทดสอบขั้นสุดท้ายหนักแน่นกว่านี้อีก
ครับ
อืม
ตอนที่จะถอดสไลด์เรียนสอดสไลด์แน่นต้องแช่ในน้ำอ่ะต้องถอดไม่ได้
อืม
แต่บอกด้วยนะครับตอนนี้ผมผูกด้วยอาคมนะครับไม่ได้ผูกเฉยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ผูกด้วยอาคมเนาะอาจารย์เนาะ
สมัยโบราณน่ะเขาจะเอาไปทดสอบเขาจะไปผูกในน้ำทะเลให้น้ำรอถ้าน้ำทะเลขึ้นนะถ้าแก้ไม่ได้ก็ตายทั้งตายน้ำ
อืม
บอกด้วยนะครับ
โอ
อืม
เราไม่ได้ให้คุณผูกแค่เอาเชือกมาผูกคุณเฉยๆนะครับเราผูกด้วยอาคม
้
ค่ะ
นะครับ
ผูกด้วยอาคมเหรอคะอาจารย์
ใช่ครับ
โอ
ใช้อาคมวิชาอาคมนะครับ
้ ค่ะ